Action
สวัสดีครับ พวกเรา I Hate Monday นะครับ
เอ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับมิก
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ใช่แล้ว เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
มาถ่าย เอ็ม วี ค่ะตอนนี้เป็นซีนแรกที่เรามาถ่ายวันนี้
ใช่ เอ็ม วี สำหรับอะไรครับ
ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา
ใช่แล้ว
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับ
เอ้ยยังยัง
ยังยังไม่ปล่อยไงถ่าย เอ็ม วี อยู่
ไม่ก็คลิปนี้ออกไปก็ปล่อยแล้วไง
ยัง
ต้องออกแล้วดิถ้าเห็นเรื่องอย่างนี้
อะไรอะไรเออ แล้วเออโอเค ก็รอติดตามด้วยนะครับ เพลงใหม่ของเราก็เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวพาเดินทัวร์
ครับ อันนี้ส่วนอันเนี้ยอ่าอ่างแก้วนะครับ
แล้วอันนี้
แต่เนี้ยอ่างอึ่ง
อึ้ง
อึ่งอ่าง
อ่างอึ้งคืออะไร อ่างอึ้ง โอเค
หอยไม่ด่าอะ
อ่ามา เรามาดูตาหน้าตากล้องกันบ้างครับ
นี่ครับ
นี่
นี่นี่อันนี้นี่
นี่ครับ
แบรนด์แบรนด์จากบริษัทเกาหลีเลย
อันนี้เหรอครับคุณโน่
ใช่ใช่
ทำไมอะครับ
สามซุง สามซุง
เอเอ
ครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าอย่าไปดูอะไรนะสาระครับ ดูพวกนี้ค้างไว้ก็พอแล้วฮะ เฮ้ยผี เฮ้ยทำไมมันสวยจังวะ
จริง
โอเคครับ
แก้วจริง
ก็ เดี๋ยว
มึง
มึงมานี่ด้วย เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ครับ
ในฉาก ในฉากต่อไปอะไรไง
ใช่ เราติดตามมาด้วยนะครับ บอกเลยว่า
สนุก
ฟังแล้วรู้สึกร้องไห้แน่นอน
เศร้า
ค่าเน็ตโดนตัด
เขาจะดูยังไงล่ะเนี่ย
โอเคครับ